บทที่สิบแปด บนขั้นบันได ความตื่นเต้น ความตกใจ และความหวั่นไหวกลุ่มรุมกันเข้ามาในช่วงเวลานั้น ผมหยุดนิ่งอยู่เป็นครู่เพื่อรวบรวมสติสัมปชัญญะของตัวเองให้กลับคืนมา แล้วเสียงเบาๆที่คุ้นเคย ซึ่งดังมาทางห้องสมุดก็เข้ามาดึงความสนใจของผมไป ผมเดินตรงไปยังห้องนั้น และพบเข้ากับคุณฮาเวลกำลังอ่านออกเสียงต้นฉบับของนายจ้างผู้ล่วงลับไปแล้วของเขา อยู่ในห้องแห่งความตายห้องนั้น ปลีกตัวออกจากความวุ่นวายภายนอกกับถ้อยคำที่ผมได้ยิน ด้วยวิธีการเหล่านี้ ผู้ปกครองชนพื้นเมืองไม่เพียงแต่จะลดความหวาดกลัวจากความอิจฉาริษยาต่อสถาบันของเขาเท่านั้น หากแต่ยังได้รับความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับพวกเขาอีกด้วย ผมเปิดประตูและเดินเข้าไปในห้องนั้น อ่า คุณมาสายนะครับวันนี้ เขาทักทายผมพร้อมลุกขึ้นและยกเก้าอี้ตัวหนึ่งมาวางข้างหน้า ผมทักตอบเขาไป แต่เขาคงไม่ได้ยิน เพราะหลังจากที่เดินกลับไปนั่งที่นั่งของตัวเอง เขาก็พูดเสริมขึ้นว่า ผมเกรงว่าคุณอาจจะไม่สบาย ผมลุกขึ้นและพูดว่า ผมไม่ได้ป่วยเป็นอะไร จากนั้นก็ดึงเอากระดาษต้นฉบับมาเปิดอ่านดู หากแต่อักษรแต่ละตัวเพียงแค่พาดผ่านสายตาของผมไป โดยที่ผมไม่เข้าใจอะไรเลยสักนิด จนในที่สุดผมก็ล้มเลิกความพยายาม ผมเกรงว่าวันนี้ผมคงจะช่วยอะไรคุณไม่ได้ คุณฮาเวล ที่จริงคงต้องบอกว่ามันยากมากกับการมาจดจ่ออยู่กับเรื่องพวกนี้ ในขณะที่ฆาตกรผู้กระทำผิดยังคงลอยนวล เลขาหนุ่มเพียงแต่ผลักกระดาษต้นฉบับไปข้างๆ เหมือนถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกไม่พอใจ หากแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เมื่อตอนที่คุณไปพบผมครั้งแรกนั่น คุณได้บอกผมเกี่ยวกับข่าวร้ายที่น่าเศร้า และโศกนาฏกรรมอันน่าสะพรึงกลัวที่สุด ซึ่งควรจะถูกไขความลับนั้นให้ได้ ไม่ใช่หรือครับ คุณฮาเวล แล้วเรื่องนั้นมันช่างบั่นทอนความรู้สึกของคนที่เรารักและเคารพ ไม่ใช่หรือครับ เลขาหนุ่มมองหน้าผม คุณเอลีนอร์ เขาพูดขึ้นเบาๆในลำคอ และคุณแมรี่ด้วย ผมพูดต่อ ทั้งตัวผมเอง ตัวคุณ และคนอื่นๆอีกมาก ดูเหมือนคุณจะให้ความสนใจในเรื่องนี้มาตั้งแต่เริ่มต้น เขาพูดขึ้นพร้อมกับเอาปากกาจุ่มลงไปในขวดหมึก ผมมองเขาด้วยสายตาประหลาดใจ แล้วคุณล่ะ คุณไม่สนใจบ้างเลยหรือ ทั้งกับความปลอดภัย ความสุข และเกียรติยศชื่อเสียงของตระกูลนี้ที่คุณได้พึ่งพิงมา เขามองกลับมาที่ผมด้วยสายตาที่เย็นชากว่าเดิม ผมเคยบอกคุณไปก่อนหน้านี้แล้วว่าผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้น แต่คุณจะไม่ลองคิดทบทวนดูอีกสักหน่อยหรือ ถ้าเพียงแต่คุณจะรู้ข้อเท็จจริงอะไรบางอย่างที่เชื่อมต่อเรื่องราวที่ยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน และมันอาจจะช่วยให้สถานะของคุณเอลินอร์ที่เป็นอยู่ในขณะนี้ดีขึ้น หรือได้รับความยุติธรรมมากขึ้น มันจะไม่ดีกว่านี้หรอกหรือ ถ้าเพียงแต่คุณจะ ถ้ามีอะไรที่ผมจะพูดออกไปและช่วยให้คุณเอลินอร์มีความสุขขึ้นได้ ผมก็พูดไปนานแล้ว คุณเรมอน ผมกัดริมฝีปากของตัวเองและสับสนกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่มีอะไรจะพูดต่อ เขาลุกขึ้นยืน ผมอยากจะขอตัวไปทำงานที่ยังค้างคาอยู่ ผมคงไม่รั้งคุณไว้ เชิญคุณตามสบาย ผมตอบอย่างขมขื่นในที เขาหันกลับมามองผมเล็กน้อย เหมือนจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าใจยากสำหรับเขา แต่ก็เพียงเท่านั้น เขาโค้งให้ผมก่อนจะเดินออกจากห้องนั้นไป ผมได้ยินเสียงเขาเดินขึ้นบันไดไปชั้นบน เข้าไปในห้องแล้วปิดประตูห้อง ผมนั่งเอนกายลงอีกครั้ง เพื่อเพลิดเพลินไปกับความสันโดษของตัวเอง แต่สันโดษในห้องนี้นะหรือ มันแทบจะทนไม่ได้เอาซะเลย เวลาผ่านไป นายฮาเวลก็กลับลงมาอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงรีบลุกขึ้นและเดินไปที่ห้องโถงก่อนจะถามเขาว่า ถ้าเขาไม่ว่าอะไร ผมอยากจะออกไปเดินเล่นกับเขาสักหน่อย เขาโค้งให้ผมอย่างแข็งๆ ก่อนรีบเดินต่อไป ในขณะที่ผมกำลังปิดประตูห้องสมุด พอผมหันมาอีกที เขาก็เดินไปได้ครึ่งทางแล้ว ผมมองดูตามหลังเขาไป และรู้สึกได้ถึงท่าทางแปลกๆของเขา แล้วจู่ๆ เขาก็หยุดนิ่ง จับราวบันไดข้างตัวและแข็งค้างอยู่อย่างนั้น ใบหน้าด้านข้างของเขาแสดงออกอย่างชัดเจนถึงความประหลาดใจปนตกใจ ทำให้ผมรีบสาวเท้าตามไปจนถึงตัวเขา แล้วรีบจับแขนของเขาเขย่าเบาๆก่อนถามออกไป อะไร มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือ เขาดึงแขนออกอย่างรวดเร็วก่อนจะผลักผมให้เดินกลับขึ้นไปชั้นบน กลับไป เขาพูด เร็วเข้า รีบกลับขึ้นไป จากนั้นเขาก็รีบเดินนำขึ้นไป แล้วดึงผมให้ตามเขาขึ้นไปชั้นบน จนกระทั่งเราเดินมาถึงขั้นบนสุด เขาก็คลายมือออกจากผม ยืนตัวสั่นแทบจะเรียกได้ว่าตั้งแต่หัวจรดเท้า พร้อมจ้องมองไปข้างล่าง ใคร ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นใครกัน คุณรู้ชื่อของเขาไหม เขาถามผมด้วยเสียงสั่นๆ ผมก้มลงมองไปด้านล่าง เห็นเฮนรี่ คลาเวอริง เดินออกมาจากห้องรับแขก และข้ามไปยังห้องโถง นั่น คุณคลาเวอริง ผมกระซิบตอบก่อนจะถามเขาว่า คุณรู้จักเขาไหม คำตอบของผมทำให้คุณฮาเวลถึงกับผงะหลังชนกำแพงฝั่งตรงข้าม คลาเวอริง คุณคลาเวอริง เขาพึมพำไปมาริมฝีปากสั่นเทา แล้วจู่ๆก็พุ่งไปจับราวบันได พร้อมจ้องมองผมด้วยสายตาที่เหมือนคนเพ้อคลั่ง แบบที่เรียกว่าความสงบเยือกเย็นทั้งหมดที่เขาเคยมี มันไม่เหลืออีกแล้ว คุณอยากรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าคุณลีเวนเวิร์ด นั่นไง ดูนั่นสิ เขาคนนั้นล่ะนายคลาเวอริง พูดเสร็จก็กระโจนไปทางโถงทางเดิน เดินโซซัดโซเซ เหมือนคนเมา ก่อนจะลับหายไปจากสายตาของผม สิ่งแรกที่ผมคิดได้ คือรีบตามเขาไป จากนั้นก็เริ่มเคาะประตูห้องของเขา แต่ไม่มีอะไรตอบกลับมา จากนั้นผมก็เริ่มเรียกชื่อเขา แต่ก็นั่นแหละไม่มีอะไรเช่นเดิม เชื่อแน่ว่าเขาคงจะไม่ต้องการพบผมในเวลานี้ ผมจึงกลับไปยังห้องสมุดอีกครั้ง แล้วเขียนโน้ตสั้นหาเขา บอกเขาว่าควรที่จะอธิบายเกี่ยวกับข้อกล่าวหานี้กับผม และบอกเขาว่าผมจะอยู่ในห้องของผมตอนเย็นวันพรุ่งนี้ เวลาหกโมง และหวังว่าจะได้เจอเขา จากนั้นผมก็กลับลงไปข้างล่างเพื่อสมทบกับแมรี่อีกครั้ง แต่ผมก็ต้องผิดหวังเมื่อพบว่าเธอกลับเข้าห้องของเธอไปแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ในห้องสมุดเมื่อครู่ และยังคงไม่ได้รับความคืบหน้าต่อไป ผู้หญิงคนนี้ลื่นอย่างกับปลาไหล ผมคิด ก่อนเดินต่อไปยังห้องโถง และคิดว่าจะกลับบ้านของตัวเองสักที ก็พอดีกับพ่อบ้านโทมัสเดินลงบันไดมาพร้อมกับจดหมายในมือ จดหมายจากคุณแมรี่ครับท่าน เธอบอกว่าเหนื่อยเกินกว่าจะลงมาข้างล่างอีกในคืนนี้ ผมรับจดหมายนั่นมาอ่าน และมองเห็นได้ถึงลายมือที่เร่งรีบจนแทบจะอ่านไม่ออก แต่นี่คือสิ่งที่เธอเขียนไว้ คุณขอเกินกว่าที่ดิฉันจะให้ได้ และคงต้องขอให้รับไว้เพียงแค่นี้ โดยไม่มีคำอธิบายใดๆจากดิฉัน อยากบอกว่ามันเป็นเรื่องเศร้ามากที่ดิฉันต้องปฏิเสธคุณ แต่ดิฉันไม่มีทางเลือกอื่น พระเจ้าจะให้อภัยพวกเราทุกคน และพระองค์จะทรงปกป้องเราจากความสิ้นหวัง จากเอ็ม และด้านล่างเขียนต่อไปว่า เพราะว่าเราคงไม่ได้พบกันอีก ดิฉันหวังว่าเราจะจากกันอย่างเงียบๆ แล้วคุณฮาเวลจะไปพบคุณเอง ลาก่อนค่ะ ผมออกจากบ้านหลังนั้นไป และกำลังจะข้ามไปที่ถนนหมายเลขสามสิบสอง ก็บังเอิญได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวตามมาข้างหลัง พอหันไปก็พบเข้ากับพ่อบ้านโทมัสที่เดินมาถึงผมเรียบร้อยแล้ว ขออภัยครับท่าน เขาพูดขึ้น คือผมมีอะไรบางอย่างที่ออกจะพิเศษสักหน่อยอยากจะบอกคุณครับ คุณเคยถามผมว่าใครกันที่มาหาคุณเอลินอร์ในตอนเย็นวันที่เกิดโศกนาฏกรรมขึ้น แต่ผมไม่ได้ตอบคุณไป ทั้งที่ควรจะบอก ที่จริงแล้วมันเป็นเพราะนักสืบคุยกับผมหลายเรื่องมากในตอนนั้น และผมรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ แต่คุณครับ คือผมรู้ว่าคุณเป็นเพื่อนกับครอบครัวนี้ และผมอยากบอกคุณในตอนนี้ว่า ที่จริงแล้วคนที่มาหาคุณเอลินอร์ในตอนนั้น เขาชื่อว่าโรบินส์ หรืออย่างน้อยก็คือเขาเรียกตัวเองอย่างนั้น และเข้ามาที่บ้านนี้อีกในคืนนี้ และบอกผมว่าเขาชื่อคลาเวอริง ใช่แล้วล่ะครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกมอลลี่ไปว่าเขาทำตัวแปลกๆ และเมื่อตอนที่เขาเข้ามาเมื่อครั้งก่อนโน้น ดูเขาลังเลมากก่อนจะถามหาคุณเอลินอร์ และพอผมถามชื่อเขา เขาก็หยิบเอาการ์ดขึ้นมาเขียนอย่างที่ผมได้บอกคุณไปแล้วนั่นแหละครับ และพอผมมองดูหน้าเขา มันมีอะไรที่ออกจะดูแปลกอยู่อีกสักหน่อยหนึ่ง อะไรงั้นหรือ คุณเรมอนด์ครับ พ่อบ้านพูดต่อไปด้วยเสียงที่ทั้งต่ำทั้งเบาและขยับตัวเข้ามาใกล้ผมมากขึ้นไปอีก มันมีบางอย่างที่ผมไม่เคยบอกใครเลย นอกจากมอลลี่ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามที่ต้องการค้นหาว่าใครกันแน่คือฆาตกรที่แท้จริงในคดีนี้ ข้อเท็จจริง หรือว่าเป็นแค่ข้อสงสัย ผมถามต่อ ข้อเท็จจริงครับ และผมต้องขอโทษคุณจริงๆ ที่รบกวนคุณในเวลานี้ แต่มอลลี่คงจะไม่ยอมปล่อยผมไว้เฉยๆแน่ ถ้าผมไม่พูดกับคุณหรือคุณกรีซ และความรู้สึกของเธอมันสะสมมานาน รวมไปถึงความคิดที่เกี่ยวกับฮันนา คนที่เรารู้ดีว่าเธอบริสุทธิ์ แต่เพราะใครๆอาจจะคิดว่าเธอผิด เพียงเพราะว่าพวกเขาหาตัวเธอไม่พบในเวลาที่พวกเขาต้องการเท่านั้นเอง แล้วข้อเท็จจริงที่ว่านั่นล่ะ ผมถามต่อ ความจริงก็คืออย่างนี้ครับ คือผมอยากจะบอกกับคุณกรีซด้วย เขาพูดต่อโดยไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้ผมกำลังกังวลเป็นอย่างมาก คือผมรู้สึกกลัวพวกนักสืบนะครับ พวกเขาเหมือนจะตามคุณทันในบางครั้ง และดูเหมือนว่าพวกเขาจะรู้มากกว่าที่คุณรู้จริงๆซะอีก แล้วข้อเท็จจริงนั่นล่ะ ผมถามขึ้นกลางคันอีกครั้ง อ๋อ ใช่ใช่ คืออย่างนี้ครับท่าน ข้อเท็จจริงที่ว่าก็คือ ในคืนนั้น คืนวันเกิดเหตุฆาตกรรมอย่างที่คุณรู้อยู่แล้ว ผมได้เห็นคุณคลาเวอริงหรือร็อบบินส์ ซึ่งจะชื่ออะไรก็ตามเถอะ เข้ามาในบ้านหลังนี้ แต่ไม่มีเลย ไม่มีใครสักคนที่เห็นเขาออกไปจากบ้าน หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือ ผมไม่ได้รู้เห็นการออกไปจากบ้านของเขาเลยด้วยซ้ำ คุณหมายความว่ายังไง คือผมหมายความอย่างนี้ครับ เมื่อตอนที่ผมลงมาจากห้องของคุณเอลีนอร์และบอกกับคุณโรบินส์ตามที่เขาบอกชื่อผมอย่างนั้นในตอนนั้น ผมบอกเขาไปว่านายหญิงของผมไม่ค่อยสบายและไม่สะดวกจะพบกับเขา ซึ่งเป็นคำที่เธอบอกให้ผมบอกกับเขาแบบนั้น แล้วจากนั้นคุณโรบินส์แทนที่เขาจะกลับออกจากบ้านนั้นไปแบบสุภาพบุรุษทั่วไป เขากลับก้าวเข้ามาในห้องรับแขกแล้วนั่งลง ท่าทางของเขาดูเหนื่อยๆ เพราะหน้าของเขาดูซีดๆ แล้วจากนั้นเขาก็ขอน้ำจากผมแก้วหนึ่ง โดยที่ผมไม่ได้สงสัยและไม่มีสาเหตุอะไรให้ต้องสงสัยในตอนนั้น ผมจึงลงไปที่ห้องครัวเพื่อไปเอาน้ำมาให้เขา และปล่อยให้เขาอยู่ในห้องนั้นแต่เพียงลำพัง แต่ก่อนที่ผมจะทันได้ไปเอาน้ำ ผมก็ได้ยินเสียงประตูข้างหน้ามันปิด อะไรนะ มอลลี่พูด ขณะที่เธอกำลังช่วยผมรินน้ำ ไม่รู้สิ สงสัยว่าคุณผู้ชายคนนั้นจะขี้เกียจรอน้ำ เลยกลับไปแล้วละมั้ง แต่เธอพูดกลับมาว่า ถ้าเขาจะกลับไป เขาคงไม่มาขอน้ำกินหรอก ผมจึงวางเหยือกน้ำลง และรีบเดินขึ้นบันไดไป และแน่นอนว่าเขาหายตัวไปแล้ว หรืออย่างน้อยก็คือผมคิดว่าอย่างนั้น แต่ก็ไม่มีใครรู้แน่ รู้แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในห้องนั้นแล้ว และคืนนั้นก็มืดมากซะด้วย แล้วผมก็ไปปิดบ้าน และไม่ได้เปิดอีกเลยตลอดทั้งคืน ผมไม่ได้ตอบอะไรออกไป ผมตกใจมากกว่าที่จะบอกออกไป คุณเห็นใช่ไหมครับ ผมไม่ได้อยากจะพูดอะไรออกไปเกี่ยวกับคนที่มาขอพบนายหญิงของผม แต่พวกเราทุกคนรู้ว่ามีใครคนหนึ่งเข้ามาในบ้านในคืนที่เกิดเหตุฆาตกรรมนายผู้ชายเจ้าของบ้านของพวกเรา ซึ่งคนนั้นไม่ใช่ฮันนา คุณบอกผมว่าคุณเอลีนอร์ปฏิเสธที่จะพบเขา ผมขัดขึ้นเพื่อขอคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอลีนอร์ ใช่ครับ ตอนแรกที่เธอเห็นการ์ดดูเธอลังเลเล็กน้อย ก่อนจะหน้าแดงขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ แล้วก็บอกให้ผมไปบอกเขาอย่างที่ผมได้บอกคุณไปแล้ว และผมคงจะไม่ได้คิดถึงเขาอีกเลย ถ้าไม่ใช่เพราะเขากลับมาอีกในเย็นวันนี้ พร้อมกับชื่อใหม่ จริงๆนะครับ ผมไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเขาเลย เพียงแต่มอลลี่คิดว่าผมควรจะพูดกับคุณ เพื่อทำให้จิตใจของผมสงบลงได้บ้าง และนี่คือเรื่องทั้งหมดครับ ผมกลับบ้านไปในคืนวันนี้ แล้วเริ่มจดบันทึกอีกครั้งเกี่ยวกับข้อสงสัยรายการใหม่ แต่ด้วยหัวข้อที่ขึ้นต้นด้วยตัว ซี แทนที่จะเป็นตัว อี